ปกติ ประตูเงินประตูทองไม่เคยเห็นแบบจริงจังอย่างนี้เลยนี่เป็นรั้ว เงินรั้วทอง ต้องใช้หลายซองกว่าเขาจะเปิดให้ โอ้โหดูสุดยอด ประตูมันใหญ่จังอะ เอาซองมางัดต้องเอาซองมางัด แม่ปกติกะเหรี่ยงเราไม่มีประตูเงินประตูทองไม่ใช่เหรอ งานนี้มีได้ไหม เอาไว้ก่อน ตอนนี้ขบวนขันหมากก็ได้เลิกแล้วนะครับเคลื่อนขบวนแล้ว โอ้โหขบวนใหญ่มากเลยมีแบบแม่คอยใช้น้ำมนต์ขอทางเจ้าที่เจ้าทางไปเรื่อยๆนะครับ ขบวนกองยาวนำหน้า ขันเงินขันทองอะไรมาพร้อม หัวหมูไก่ปลาต้นกล้วยต้นอ้อยให้ชีวิตหอมหวานนะครับลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองขนมจันอาบนะครับ ฟักเชื่อมถั่วตัดงาตัดอะไรเงี้ยมาพร้อมสำหรับงานแต่งนี่ ส่วนข้างหน้านี่ทางบ้านฝ่ายเจ้าสาวก็ กั้นประตูเงินประตูทองรออยู่ตรงนั้นแล้ว ปกติ ประตูเงินประตูทองไม่เคยเห็นแบบจริงจังอย่างนี้เลยนี่เป็นรั้ว เงินรั้วทอง ต้องใช้หลายซองกว่าเขาจะเปิดให้ โอ้โหดูสุดยอด ประตูมันใหญ่จังอะ เอาซองมางัดต้องเอาซองมางัด แม่ปกติกะเหรี่ยงเราไม่มีประตูเงินประตูทองไม่ใช่เหรอ งานนี้มีได้ไหม เอาไว้ก่อน ตอนนี้เป็นความผสมผสานนะครับสนุก ประตูหลายชั้นมาก